เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ไทยและญี่ปุ่นย้ำความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เดินหน้าเพื่อการลงทุนสำหรับอนาคต นายฮากิอุดะโคอิจิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นหรือ เอ็ม อี ที ไอ เข้าเยี่ยมคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี โดยเชื่อมั่นว่าจะช่วยกระชับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในด้านเศรษฐกิจให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ทั้งนี้ไทยในฐานะประธานเอเปกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมร่วมมือกับญี่ปุ่นในประเด็นต่างๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของไทยกับยุทธศาสตร์การเติบโตสีเขียวของญี่ปุ่นให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ด้านรัฐมนตรีฮากิอุดะกล่าวยินดีที่ได้เข้าพบในวันนี้พร้อมแสดงความมุ่งมั่นของญี่ปุ่นที่จะส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับประเทศไทย ทั้งนี้ไทยและญี่ปุ่นถือเป็นหุ้นส่วนการค้าการลงทุนระหว่างกันที่สำคัญ อีกทั้งมีความร่วมมือที่แน่นแฟ้นในทุกภาคส่วน ยืนยันว่าญี่ปุ่นพร้อมสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกของไทยด้วย โดยทั้งสองฝ่ายนะคะได้หารือในหลากหลายประเด็นค่ะ อาทิด้านการลงทุนและการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ นายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณภาคเอกชนญี่ปุ่น ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของเศรษฐกิจไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยยืนยันถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยที่จะส่งเสริมสภาพแวดล้อมทางธุรกิจให้เอื้อต่อการลงทุนของญี่ปุ่นในไทย ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเป็นประธานในการลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการเป็นหุ้นส่วนทางพลังงานระหว่างกระทรวงพลังงานกับกระทรวง เอ็ม อี ที ไอ โดยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นผู้ลงนามฝ่ายไทย และนายฮากิอุดะโคอิจิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นเป็นผู้ลงนามฝ่ายญี่ปุ่นซึ่งมีเนื้อหานะคะเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านพลังงานระหว่างกัน โดยให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของโลก จากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นการใช้พลังงานสะอาด เสริมสร้างโอกาสทางการค้าและการลงทุน รวมทั้งจะเกิดความร่วมมือในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้าน Smart Energy แห่งอนาคตในรูปแบบต่างๆด้วยค่ะ ต่อกันที่บรรยากาศการหาเสียงนะคะ มาดามหลีค่ะลงพื้นที่ย่านแจ้งวัฒนะย้ำนโยบายต้องเข้าถึงประชาชน วันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เตรียมลุยย่านจตุจักร รอเคาะกำหนดการวันปราศัยใหญ่ค่ะ นางสรัญรัตน์เจนจาคะหรือมาดามหลีนะคะ ผู้สมัครสสกทมเขตหลักสี่จตุจักรพรรคพลังประชารัฐ ยังคงลงพื้นที่หาเสียงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยในช่วงเช้านะคะ ขึ้นรถขยายเสียง ยืนทักทายสวัสดีประชาชนที่ออกมาทำงานในช่วงเช้าที่ปากซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ รวมถึงเดินทักทายพ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์ประชาชนในซอยเพื่อขอคะแนนเสียงค่ะ จากนั้นได้หาเสียงในตลาดเมืองทองซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ โดยแจกใบปลิวแนะนำตัวกับประชาชนที่มาจับจ่ายในตลาดโดยนางสรัญรัตน์ระบุนะคะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ยังคงลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เป็นการย้ำเบอร์ผู้สมัครเพราะว่าประชาชนในท้องที่รู้จักตนดีอยู่แล้ว ส่วนพื้นที่บ้านพักอาศัยขนาดใหญ่คอนโดก็จะใช้รถขยายเสียง รถโมบาย สี่ถึงห้า คันค่ะที่คอยประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา อีกทั้งในวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ก็จะลงพื้นที่จตุจักรเป็นหลักด้วย ส่วนกำหนดการปราศัยใหญ่ก่อนวันเลือกตั้งซ่อมนะคะ จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ ต้องรอให้ผู้ใหญ่กำหนดอีกครั้ง พร้อมกับย้ำนโยบายว่าต้องเข้าถึงประชาชนดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่อง เข้าถึงได้ทุกเวลาหากมีปัญหาจะรีบแก้ไขทันที ไม่ปล่อยให้เสียเวลาค่ะ เพราะทุกปัญหาของประชาชนคือปัญหาของเรา ปิดท้ายกันที่ลุ้นคำสั่งประกันตัวรุ้งปนัสยาคดีชุมนุมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง พร้อมด้วยทนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เข้ารับฟังคำสั่งในการขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวในคดีชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคดีชุมนุม สอง ธันวาไป ห้า แยกลาดพร้าว เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะโดยในวันนี้นะคะนางสาวปนัสยาได้เดินทางมาพร้อมกับมารดาค่ะ มีประชาชนบางส่วนมารอให้กำลังใจและถ่ายรูปเซลฟี่บริเวณหน้าศาลอาญา ก่อนที่นางสาวปนัสยาจะแสดงสัญลักษณ์ชูสามนิ้ว และเข้าไปในศาลอาญาเพื่อรับฟังคำสั่งขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ ด้านทนายกฤษดางนะคะ กล่าวว่าสำหรับกรณีการตัดสินในวันนี้จะเหมือนกับกรณีแกนนำคนอื่นๆหรือไม่ว่าในคดีของรุ้งกับแกนนำกลุ่มราษฎรคนอื่นๆแม้จะเป็นคดีเดียวกันแต่เคสไม่เหมือนกันค่ะสำหรับไม้อานนท์และเพนกวินตัดสินใจไม่ขอยื่นปล่อยตัวชั่วคราวค่ะแต่ว่ารุ้งปนัสยาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาตลอดก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นคงเป็นคนละเคสทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ นางสาวปนัสยาได้เข้ารับฟังคำสั่งขออนุญาตปล่อยตัวอีกคดี ศาลได้มีการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากเห็นเหตุจำเป็นแก่การเรียน อีกทั้งที่ผ่านมาได้พิสูจน์ตนด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัด โดยกำหนดห้าเงื่อนไขเดิมค่ะ แต่ลดระยะเวลาการห้ามออกนอกเคหสถานลง เหลือเพียงแค่ช่วงเวลากลางคืน จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.